อาหารที่เป็นพวกผัดผักเนี่ยเราควรจะจัดทุกวันเพื่อสอนให้เด็กกินนะคะเพราะเด็กเนี่ยจะไม่ชอบกินผักแต่เด็กสมัยนี้เท่าที่ทราบที่คุยคุยว่าสอนเด็กอยู่เนี่ยก็เลยบอกว่าเด็กกินผักเก่งกินผลไม้เก่งนะคะแต่สมัยเมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยไม่ค่อยจะกินผักเพราะฉะนั้นเวลากินผักก็ก็มีเทคนิคเขาสอนตั้งแต่ที่โรงเรียนไหมคะโรงเรียนเนี่ยสมมติว่าต้องการให้เด็กกินผักบางคนเด็กไม่กินเราก็จะสอนให้เด็กรู้จักตุ๊กตาผัก เห็นไหมฮะทำตุ๊กตาผักเราต้องการให้เด็กกินกระหล่ำปลีไหมดอกกระหล่ำไหมเราจะเอามาเรียงให้เลยค่ะเราเราเริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆแล้วเราก็จะรู้เลยว่าเราอาจจะสอนเข้าไปด้วยว่าแม้ตัวผู้ใหญ่ด้วยกันผักอันไหนที่สุกง่ายอันไหนที่สุกยากเราก็จะได้อันไหนมีประโยชน์ประโยชน์มากคือเทคนิคของมันเนี่ยผักเนี่ยแม้แต่การลวกถ้าผักสีเขียวเวลาลวกในน้ำเดือดใส่เกลือ ถ้าผักสีขาวเวลาลวกให้ใส่น้ำส้มสายชูนะคะพอใส่น้ำส้มสายชูผักเนี่ยเอาไปลวกน็อกด้วยน้ำเย็นทันทีมันจะทำให้ผักเนี่ยกรอบแล้วก็คือสีสวยถ้าผักสีขาวทั้งหมดดอกกระหล่ำกระหล่ำปลีพวกนี้เวลาลวกให้ใส่น้ำส้มสายชูนะคะแล้วก็เอาขึ้นมาล้างน้ำเย็นแช่น้ำเย็นแล้วก็เอาไปผัดเราจะรู้แล้ววันนี้เราจะใส่ถั่วลันเตานะคะ มีบรอกโคลีกระหล่ำปลีแล้วก็ข้าวโพดฝักอ่อนๆนะก็จากนั้นต้องดูด้วยว่าชนิดไหนที่จะใส่ลงไปในนี้ได้เลยนะคะอย่างถ้าเป็นบรอกโคลีดอกกระหล่ำเราควรจะลวกก่อนลวกน้ำในน้ำน้ำเกลือก่อนน้ำท่าสีเขียวลวกแล้วก็น็อกน้ำเย็นแล้วใส่กระชอนพักไว้นะคะแล้วพอผัดเนี่ยเราตีกระเทียมกระเทียมเราไม่จำเป็นจะต้องตีให้ทุบให้มันละเอียดมากนะคะลงไปเจียวกระเทียมเนี่ยเขาบอกว่าที่เจียวกระเทียมจะให้น้ำมันมันมีกลิ่นหอมก็เอาน้ำมันใส่กระทะปุ๊บเอากระเทียมไปเจียวเลยก็เนี่ยเขามันกว่าจะสุกถูกไหมคะกว่าน้ำมันจะร้อนกว่าจะมันจะร้อนมันจะดึงกลิ่นของกระเทียมไปอยู่ที่น้ำมันด้วยอ่ะถ้าสมมุติว่าเปิดน้ำมันให้ร้อนแล้วแล้วค่อยใส่ค่อยใส่กระเทียมมันจะมันกลิ่นหอมมันจะไม่อยู่ที่น้ำมันมันก็หอมนิดๆหน่อยๆเพราะฉะนั้นพอตั้งกระทะปุ๊บใส่น้ำมันปุ๊บใส่กระเทียมเลยนะคะกระเทียมอย่าตำละเอียดพอบุบๆให้มันพอมีกลิ่นเพราะกระเทียมเริ่มเหลือง ใส่น้ำมันหอยใส่น้ำปลาแล้วแต่คนใส่ซีอิ๊วขาวนะคะแล้วเวลาใส่ปุ๊บใส่เครื่องปรุงตรงนี้ให้หมดก่อนค่ะแล้วก็ใส่จะให้น้ำปลาหรืออะไรพวกนี้มันจะหอมพอเสร็จแล้วมีกลิ่นแล้วอาจจะใส่เต้าเจี้ยวบางชิ้นที่ใส่เต้าเจี้ยวก็จะหอมก่อนแล้วจึงจะใส่น้ำตาลทรายให้เข้ากันเสร็จแล้วแล้วก็รสชาติเนี่ยอาจจะปรุงรสก่อนเดี๋ยวนี้นิยมเอาพริกขี้หนูก็ ตีปุ๊บใส่เข้าไปเลย แต่ถ้าให้สวยอาจจะใช้พริกชี้ฟ้านะคะ ถ้าผักเขียวแล้วก็ใช้สีแดง ใช้สีเหลืองก็ตัดเป็นท่อน ไม่ให้ให้เผ็ดมาก ก็เราไปล้างน้ำให้เอาเม็ดออกก่อน แล้วค่อยเอามามาเตรียมไว้นะคะ พอเริ่มปรุงรสเรียบร้อยแล้วก็เอาผักที่เราลวกไว้ แต่ละชนิดที่สุก สุกช้าสุกเร็วค่อยๆใส่ลงไป แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ตักใส่จาน แล้วก็อาจจะโรยพริกไทย แต่งด้วยพริกนิดหน่อย ก็เป็นเป็นผัดผักรวม